ครับ
ตัวตัวแรกครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เจ้าโพทองครับ
เจ้าโพทอง เจ้าโพทองนี่เป็นควายสายไหนพี่
เอ่อเป็นสายของ ลูก เอ่อเจ้าเสาครับของฟาร์มบิ๊กไอครับ
อ๋อ นี่คือลูกเจ้าเสาบิ๊กไอฟาร์มเนาะ
ครับผม น้องกิ่งทองครับ
กิ่งทองครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็น ลูกของสิงโตภูเวียงเนาะ
ครับผม
ครับ อายุก็ ประมาณหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้พี่ตุ๊กก็ได้แบ่งมาจากทางทางผมเองนะครับ ทางนายฮ้อยล้านนะครับ ถือว่าเป็นไงพี่เอามาเลี้ยงอยู่ที่นี่
โหเชื่องมาก
ครับ
แล้วก็ ดูดูเขาแบบ พัฒนาการดี
ครับ
โตเร็ว
สารอาหารบำรุงวัวควาย Mixer Cow วัวควายเป็นสัตว์บ่ชัดเจน วัวควายผสมติดยากนะครับ Mixer Cow ช่วยได้ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ สวัสดี เอฟ ซี นายฮ้อยร้อยล้านนะครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอลานกระบือนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นายฮ้อยร้อยล้านนะครับ เข้ามาชมควายงามอีกหนึ่งที่นะครับ ที่ลานกระบือนะครับ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับ พี่ตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม พี่ตุ๊กแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายทรงพลพามีนะครับฟาร์ม พามีเวล
ครับผม
ควายไทยพัฒนาครับ
ครับ ฟาร์มเราอยู่ที่หมู่บ้านอะไรครับ
ที่ หมู่สามตำบลบึงทับแรดครับ
ครับ
อำเภอลางกระบือจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ชื่อชื่อหมู่บ้านอะไรครับพี่
หมู่บ้านเนินทรายครับ
บ้านเนินทรายเนาะ
บ้านเนินทราย
ครับผม พี่เลี้ยงควายสายพัฒนา
สายพัฒนาครับ
ตรงนี้เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
อืมนี่เข้าเข้าปีที่สาม
เข้าปีที่สามแล้ว
ครับ
ครับ อืมของเรา เริ่มยังไงพี่เลี้ยงควาย เมื่อก่อนเราเลี้ยงไหมหรือเริ่มตอนสามปีเนี่ยครับ
แต่ก่อนเด็กๆสมัยเด็กอ่ะกับพ่อกับแม่เลี้ยงครับ
ครับ
แต่ก่อนพ่อแม่อยู่พิจิตรเขาเลี้ยงควาย ควายไร่ทุ่งนะควายทำงาน
ครับ
สมัยก่อนพอผม
อืม
โตมาผมไปเรียนกลับมาจากกรุงเทพผมก็ มันเริ่มสนใจ
อ๋อ
เริ่มสนใจพอพอมีโอกาสได้คุยกับน้องสาว
ครับ
ก็ คุยกับน้องสาวว่าเออหันมาเลี้ยงควายไหม
ครับ
เป็นธุรกิจครอบครัว ประมาณนี้ฮะ
อืม ครับ เมื่อก่อนพี่ตุ๊กอยู่ที่กรุงเทพเหรอครับ
ก็เริ่มตั้งแต่ ครับ
เมื่อก่อนอยู่ที่กรุงเทพเหรอครับ
ครับทำงานที่กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิครับ
โอ้ครับผม
ครับ แล้วก็กลับมาก็มาเริ่มแต่ควายขุนก่อน
ครับ
พอควายขุนเริ่มเลี้ยงได้สักปีแล้วก็มาขยับขยายเริ่มเป็นควายควายไทย ควายงามครับ
ครับ ก็เป็นควายสายพัฒนาเนาะ
ครับ
ซึ่งที่จับอยู่ตรงนี้ก็คือพ่อพันธุ์ในฟาร์มเรา
เพราะ ครับ
ครับ
ตัวตัวแรกครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เจ้าโพทองครับ
เจ้าโพทอง เจ้าโพทองนี่เป็นควายสายไหนพี่
เอ่อเป็นสายของ ลูก เอ่อเจ้าเสาครับของฟาร์มบิ๊กไอครับ
อ๋อนี่คือลูกเจ้าเสาบิ๊กไอฟาร์มเนาะ
ครับผม
ครับผมเจ้าเสานี่ก็เป็นควายที่มีอายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับแต่ว่ายังแข็งแรงอยู่เลยครับปัจจุบันก็ยังมีชีวิตอยู่ที่บิ๊กไอนะครับ ตัวโครงสร้างเขาใหญ่มากนะครับ
ครับ
ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่งนะครับเดี๋ยวให้ให้น้องจับ อ่าวนวนวนไปฝั่งนู้นได้ครับ
นะ เดินเดินวน
เออ ครับ
พอดีไม่ค่อยได้จับ
ตัวนี้สามปีครึ่งเนาะ
ครับ
ครับผม นี้ลูกชายพี่ตุ๊กนะครับมาช่วยจูงนะครับ นี่คือเจ้า โพทองนะครับ
โพทองครับ
สามปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในนานหรือยังพี่
เมื่อต้นเดือนตุลา ต้นเดือนปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว อ๋อน่าจะเกือบปีแล้ว
ครับ
ครับ นี่นะครับ เจ้าโพทองนะครับควายหนุ่มนะครับ จุดเด่นของเขานะครับ โครงสร้างของสายเจ้าเสาเนาะแล้วก็ลำตัวยาวนะครับเนื้อหนังดีนะครับตัวนี้
อัตลักษณ์นี่แน่นอนครับ
ครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับพี่ตุ๊ก
อัตลักษณ์ชัดเจน
เราได้เปิดรับผสมไหมครับผสมจริงไหม
เปิดครับตอนนี้คืออยากจะพี่น้องมาก็เปิด เปิดได้
อ๋อเปิดรับผสมด้วยนะครับ
ครับผม
ราคาค่าผสมเท่าไหร่พี่
น่าคิดไม่แพงก็พันห้าครับ
ครับ
ผสมจนติดครับ
อ๋อครับผม
หรือ จะจะยังไงก็เข้ามาคุยกันครับ
ครับ
เข้ามาคุยค่าผสมดู
ครับ ถือว่าราคาเกษตรกรเลยเนาะ
ครับครับ
คือแบ่งปันเลยก็คือมีตัวเมียเป็นสัตว์เข็นมาเลย
ครับ
ผสมพันห้า ไม่ติดซ้ำให้จนติดเลยเนาะ
ครับผม
ครับ นี่คือพ่อพันธุ์ที่ ถือว่าเป็นควายหนุ่มนะครับแต่ ตัวใหญ่มากนะครับอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วนิสัยเขาเป็นไงบ้างพี่ตัวนี้
เชื่องครับขี่ได้
อืม
ขี่ได้เล่นได้แต่มันจะมีตอนตัวเมียเป็นสัตว์นิดหน่อย
ก็จะ
ที่ที่จะ
หงุดหงิดหน่อย
ครับ
<laughs> อยากไปหาตัวเมียนะเป็นเรื่องปกตินะครับ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ตัวเมียกำลังเป็นสัตว์อยู่ด้วย
ครับอืม
ดิน
ครับ นี่นะครับเจ้าโพทองนะครับฝากไว้นะครับพี่น้องอ่าอำเภอลานกระบือเนาะ
ครับ
อ่าพิกัดที่ตั้งเราอยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะพี่
บ้านเนินทรายครับ
ครับผมใครอยู่ใกล้ๆนะครับที่มีแม่พันธุ์นะครับอยาก ได้สายของเจ้าเสานะครับ
ครับ
ก็เข้ามาติดต่อพี่ตุ๊กได้นะครับพี่ตุ๊กฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
ศูนย์เก้าห้า เจ็ดหกสอง สามสามหกสองครับ
ครับโทรหาพี่ตุ๊กได้เลยเนาะ
ได้เลยครับ
ครับผมนี่ก็ฝากไว้นะครับพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวของพี่ตุ๊กนะครับ โอ้ลมแรงนะครับ <laughs> ฝนจะตกแล้วนะครับ
ฝน จะมาครับ
เดี๋ยวจะพาชมควายสาวนะครับเดี๋ยวให้โพทองไปพักก่อนนะครับ
ได้ได้ได้ ครับ
ครับ พี่ตุ๊กเอาควายตัวเมียนะครับออกมาให้ได้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นสาวน้อยนะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่
น้องกิ่งทองครับ
กิ่งทองครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็น ลูกของสิงโตภูเวียงเนาะ
ครับผม
ครับอายุก็ ประมาณหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้พี่ตุ๊กก็ได้แบ่งมาจากทางทางผมเองนะครับทางในฮอยละล้านนะครับ มาอยู่กับพี่ตุ๊กประมาณกี่เดือนแล้วนะพี่
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนแล้วเนาะ
ครับ
แบ่งมาตอนนั้นอายุประมาณ ปีสองเดือนนะครับมาอยู่นี่ก็สามเดือนแล้วตอนนี้ก็อายุหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ ถือว่าเป็นไงพี่เอามาเลี้ยงอยู่ที่นี่
โอ้โหเชื่องมาก
ครับ
แล้วก็ ดูดูเขาแบบ พัฒนาการดี
ครับ
โตเร็ว
กินเก่ง
กินเก่งมากครับ
ครับผมเข้ามาดูนะครับตอนที่อยู่กับทางผมเองนะครับยังเป็นควายสาวน้อยอยู่นะครับ มาอยู่นี่สามเดือนนะครับเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ พี่ตุ๊กเลี้ยงดีมากนะครับ ถือว่าหนาหนาขึ้นเยอะแล้วก็โตขึ้นเยอะนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม น้องกิ่งทองนะครับกิ่งทอง
แข้ง แข้งขาดีมาก
ครับ
ตัวนี้
ก็จะเป็นลูกของแม่สีทองนะครับที่ตอนนี้แม่แม่อยู่กับ อ่าคอกในฮอลล้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นสาวนะพี่เริ่มเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับเนี่ยกำลังเป็นสัตว์แล้วตัวผู้
เพราะว่าเขาสมบูรณ์มากนะครับเนี่ยเป็นสัตว์แล้วนะครับปีห้าเดือน นะครับ ควายสมบูรณ์มากนะครับ เชื่องนะพี่เนาะตัวนี้เนาะ
เชื่องเชื่องมากเลยครับ
นิสัยเขาเชื่องมากนะครับ โครงสร้างแข้งขาถือว่าใช้ได้เลยเนาะพี่เนาะ
ใช้ได้ครับ
คิดถึงนะครับก็เลยมาเยี่ยมพี่ตุ๊กนะครับเลยอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ
ที่ชอบเขาคือแข้งขาแข้งขานี่คือเห็นแล้วชอบเลยครับ
ครับ ครับถือว่าโครงสร้างดีนะพี่เนาะ
โครงสร้างมามาเต็มเลยครับ
ครับ อนาคตน่าจะเป็น
แม่บล็อกครับ
แม่พันธุ์แม่บล็อก ไซส์ ใหญ่ได้นะครับตัวนี้นะครับ พอมาเห็นอย่างนี้นะครับหายห่วงเลยนะครับพี่ <laughs> นี่นะครับเผื่อพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ พี่น้องก็ถามมาเยอะนะครับน้องกิ่งทองย้ายไปอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ลานกระบือนะครับกำแพงเพชรนะครับ
ลานกระบือครับ
เผื่อพี่น้องที่อยู่ใกล้นะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ โอ้ลมแรงมากครับ
ฝนจะตกครับ
ฝนจะตกแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ เลี้ยง รออีกน่าจะอีกสักปีหนึ่งนะ
ครับ
น่าจะได้ผสมนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตพัฒนาการน้องกิ่งทองนะครับให้ได้ชมกันนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็จะเอาควายสาวออกมาให้ได้ชมกันอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
กำไรครับแม่กำไร
แม่กำไลนะครับ กำไลเป็นสายไหนนะครับ
สายเย้านำโชคครับสายปานสุรินทร์ครับ
ครับผม สายปานสุรินทร์
ครับ
ครับ ตัวนี้ กำไลอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
เอ่อสองปี สองปีเจ็ด สองปีเจ็ด
สองปีเจ็ดเดือนเนาะเขาท้องท้องตอนนี้ท้องแล้วเนาะ
ครับ ท้องครับท้องเจ้าทะเลทองครับเจ็ดเดือนครับ
ครับผม ท้องทะเลทองผสมจริงนะครับเจ็ดเดือนนะครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับก็แบ่งมาจากในฮอลล้านนะครับแบ่งมาให้พี่ตุ๊กนะครับแพ็คคู่มากับ น้องกิ่งทองนะครับ
ครับ
มาอยู่พี่ตุ๊กสามเดือนแล้วเนาะ
สามเดือนแล้วฮะ
ตอนนี้ท้องใหญ่ขึ้นเยอะพี่
ครับผม
ครับ มาอยู่นี่เป็นไงบ้างครับตัวนี้
เลี้ยงง่ายครับกินเก่ง
ครับ
เชื่องเล่นได้อะไรได้
อืม นี่ครับน้อง
แต่เขาจะกลัวคนหน่อยครับนะ
<laughs> น้องกำไลนะครับน้องกำไลเป็นลูกของเจ้านำโชคเนาะ นำโชคสายปานสุรินทร์นะครับ ถือว่าสายปานสุรินทร์ก็ จุดเด่นเขาเรื่องของลำตัวนะครับยาวมากนะครับ
ทำตัวยาว
ครับสายนี้ก็จะส่งลูกดีนะครับ เจ้าทะเลทองก็เป็นควาย ควายยักษ์อีกหนึ่งตัวนะครับโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ลุ้นขอให้ได้ลูกสาวนะพี่นะ
ครับ
<laughs> ได้ลูกสาวตัวใหญ่ๆนะครับ
<laughs> ลุ้นได้ลูกสาวสวยแล้วละ
ครับ ท้องประมาณเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
ครับเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแล้วนะครับ น้องกำไลนะครับ ตอนนี้สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่นะครับ
ประมาณร้อยเกือบร้อยสี่สิบสี่แล้วนะครับ
ครับหมดเพราะว่ามัน
ท้องใหญ่ด้วยนะ
ของแก่
ครับ
จะต่ำลงหน่อยครับ
ครับ ท้อง คลอดก็น่าจะมี เบียดเบียดขึ้นร้อยสี่สิบห้าได้เนาะ
ได้ครับ
ครับ เพราะตัวเขายาวด้วยนะครับพี่น้องหน้าสวยมากนะตัวนี้ นี่ครับสาวหน้าหวานนะครับ
ดังก้มหน้าให้ดูหน่อยสิลูก
หันหน้ามาหน่อยครับ นี่นะครับ แม่ กำไลนะครับ ตอนนี้ในฟาร์มมี ฝั่งฝั่งนี้มีกี่ตัวพี่
มีอีกสามแม่ครับ
อ๋อมีอีกสามแม่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ตุ๊กพาเดินชมอีกสามตัวนะครับ
ได้ ได้ครับ
อากาศตอนนี้ฝนจะตกนะครับเดี๋ยวพาไปชมในฟาร์มกันต่อนะครับให้พี่ตุ๊กเดินเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กแนะนำนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใน คอกนะครับแม่นี้ชื่ออะไรครับพี่
แม่ กิ่งแก้วครับ
กิ่งแก้ว
น้องกิ่งแก้ว
กิ่งแก้วนี่อายุเท่าไหร่ครับ
อ่ายี่สิบเดือนครับ
ยี่สิบเดือน
ครับ ยังไม่ถึงสองปี
เขาเป็นเขาเป็นสายไหนครับพี่ เป็นเป็นลูกใครครับตัวนี้
เป็นลูกของกึ้งครับกึ้งมุกดาหาร
อ๋อลูกลูกเจ้ากึ้งสายเพชรอุดรนะครับ
ครับ
เขาผสมยังครับตัวนี้
ผสมโพทองแล้วครับ
อ๋อโพทองจัดการแล้วเรียบร้อย
ครับ ได้สี่เดือนแล้วครับ
<laughs> กี่เดือนนะครับ
สี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นควายสาวในฟาร์มนะครับถ้ามีพ่อพันธุ์นะครับก็จะ เรียบร้อยนะพี่เนาะ
ครับ
ถือว่าไม่ต้องไปจับสัตว์
อืม
นะครับก็ถือว่า โพทองก็เป็นพ่อพันธุ์ที่เชื้อสายดีอยู่แล้ว นะครับก็ลุ้นทายาทในท้องเขานะครับ ถ้าพี่น้องสนใจพี่ตุ๊กได้เปิดแบ่งไหมครับควายสาวในคอก
เปิดครับเปิดครับ
เปิดราคาไว้ยังไงพี่
เอ่อโทรมาแล้วนะครับโทร
โทรมาสอบถามเนาะ
ครับโทรสอบถามดีกว่า
โทรสอบถามดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ตุ๊กก็ ยังไม่ได้ตั้งราคาเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวปรึกษากัน
ครับ
โทรมารู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องครับ
<laughs> อันนี้นายฮ้อยเข้ามาด่วนๆนะครับยังไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ เข้ามาเยี่ยมลูกสาวนะครับก็เลยต้องอ่าเดี๋ยวอัปเดตให้พี่ตุ๊กไปเลยนะครับผม นี่นะครับน้องอะไรนะครับน้องกิ่งแก้ว
กิ่งแก้วครับ
ครับผมเผื่อพี่น้องสนใจนะครับโทรสอบถามพี่ตุ๊กได้เลยนะครับผม
ครับผม
ครับผมอยู่ในฟาร์มก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
แม่ดอกอ้อครับ
ดอกอ้อนะครับ
ครับผม
ดอกอ้อนี่เป็นควายสายไหนพี่
สายลูกเจ้าสันครับ
อ๋อเป็นลูกเจ้าซันเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม อายุประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อสามปีพอดีครับ
สามปีพอดีเนาะ
ครับ
ตอนนี้เขาน่าจะท้องอยู่แล้วท้องใหญ่มากครับ
ครับ
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนแล้วครับจะใกล้คลอดแล้วครับ
โอ้สิบเอ็ดเดือนแล้ว
ครับผม
โอ้นี่ถ่ายคลิปเสร็จผมว่าน่าจะ เตรียม
น่า
เตรียมคลอดได้เลย
ครับ
ครับ สิบเอ็ดเดือนแล้วครับท้องพ่อไหนครับพี่
อ๋อเจ้าร้อยล้านครับลูกของ
เจ้าร้อยล้าน
เจ้าพันล้านครับ
อ๋อเป็นสายเงินอุทัยเนาะ
สายเงินครับ
ครับผม ตัวเขาเองเป็นลูกเจ้าซันเนาะ ครับ ใกล้จะคลอดแล้วท้องแก่แบบนี้พี่ตุ๊กเปิดราคาไหมพี่
อ่า
ได้เปิดแบ่งไหมครับ
ตัวนี้ก็เปิดกันครับถ้าได้ราคาก็เปิด
อืมแต่ราคาโทรมาคุยกันเนาะ
ครับครับ
ว่าพี่ตุ๊กก็เลี้ยงอย่างเดียวเลยนะครับยังไม่เคยเปิดเลย ก็เดี๋ยว โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับผม
ครับ
นี่นะครับ ควายสาวท้องแรกนะพี่เนาะ
สาวท้องแรกครับ
ท้องท้องโตมากนะครับตอนนี้ท้องใกล้คลอดแล้วนะครับ ลงคลิปไปน่าจะรู้เพศแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> น่าจะคลอดแล้ว
ครับผม
นะครับโทรมาสอบถามพี่ตุ๊กได้นะครับผม ครับเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งเลยพี่แม่ลูก
ครับ
ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะพี่เนาะ
ครับผม
แม่เขานี่ชื่ออะไรครับ
แม่มะลิครับ
แม่มะลินะครับแม่มะลิเป็นควายสายไหนพี่
สายอุทัยครับ
อืมได้มาจากทางอุทัยนะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้มีลูกติดด้วยนะครับ
ลูกติดครับ
ลูกเป็นสายไหนครับ
ลูกติดท้องมาไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับครับ
อ๋อครับผมเขาผสมติดท้องมามาคลอดที่เราเนาะ
คลอดที่เราครับ
ครับโอ้เนี่ยครับ ตอนนี้ลูกเขาได้กี่เดือนแล้วครับ
สี่เดือนครับ
ครับผม
นำโชค
เดี๋ยวให้น้องน้องไล่ไล่ลูกเข้ามาฝั่งนี้หนะครับ
ฮะ
อ่าดันมาฝั่งนี้หน่อยนะครับ ชื่อนำโชคเหรอครับ
นำโชคครับ
อืมครับผม นี่นะครับอายุเท่าไหร่ครับลูกเขา
สี่เดือนครับ
โอ้สี่เดือนก็ถือว่าตัวใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าควายน่าจะมี สายนะครับแต่ว่าพี่ตุ๊กไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสายไหนนะครับ แล้วแม่เขาตอนนี้ผสมไปหรือยังครับ
ผสมแล้วครับผสมกับโพทองได้สองเดือนกว่านะ
อ๋อแสดงว่าคลอดได้สองเดือนเป็นสัตว์นี่
ครับ
โพทองจัดการเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โหผสมติดติดง่ายด้วยนะครับ
ติดง่าย
นี่นะครับแม่ลูกนะครับ
แม่เขาอ่างดีครับ
ครับไม่สูงมากนะพี่เนาะ
ไม่สูงครับแต่อ่างดี
แต่อ่างดีนะครับส่งลูกถือว่า
ส่งลูกโอเคเลยครับ
ใช้ได้เลยนะครับ อืมนี่ครับ เผื่อพี่น้องสนใจพี่ราคาเกษตรกรตัวนี้แบ่งได้ไหมครับ
แบ่งครับ
แบ่งได้เนาะ
ครับ
ท้องเจ้าโพทองแล้วนะครับ
ครับ
รับประกันท้องนะพี่เนาะ
รับประกันเลยครับ
ครับผมแล้วก็ลูกชายนะครับสี่เดือนนะครับ ราคา
หลังไมค์ครับ
หลังไมค์นะครับตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผมโทรสอบถามพี่ตุ๊กได้เลยนะครับผม
ครับ ได้ได้
ในนี้ก็มีแม่พันธุ์หลักๆก็อยู่ประมาณห้าตัวนะพี่เนาะ
ครับผม
ตัวเมียนะครับแล้วก็พ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับ พี่ตุ๊กบอกเปิดทุกตัวนะครับถ้าได้ราคานะครับแต่โทรมาคุยกันได้นะครับ
ครับ
ครับวันนี้มีโอกาสได้มาที่ กำแพงเพชรนะครับก็แวะมาเยี่ยมพี่ตุ๊กนะครับ ถือว่าก็ได้เข้าไปเยี่ยมชมลูกสาวด้วยนะครับที่แบ่งมาให้พี่ตุ๊กนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กฝากฟาร์มเรานะพี่เนาะ
ครับ
ฟาร์มเราชื่ออะไรนะครับพี่
พามีเวลครับ
พามีเวล
ครับ
ครับผมอยู่ที่หมู่บ้าน
เนินทรายครับ
ครับผม
ตำบลบึงทับแรด
ครับ
อำเภอลานกระบือครับ
ครับ
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับผมที่นี่ก็มีทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์นะครับพ่อพันธุ์ก็แบ่งเอ่อ เปิดผสม
ครับ
นะครับในราคาเกษตรกรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
บาท เอาจนติดเลยนะพี่เนาะไม่ติดเข็นมาใหม่นะครับ
เอาจนติดเลยครับ ครับ
เอาจนเบื่อกันไปเลย
<laughs>
แต่ที่นี่นะครับแม่ควายเป็นสัตว์ ก็คือไม่พลาดเลย
ไม่พลาดครับ
ติดทุกตัวนะครับ
ครับ ทีเดียวติดครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์สายเจ้าเสาบิ๊กไอฟาร์มนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าพี่ตุ๊กเปิดแบ่งผสมนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กฝากฟาร์มเรากับพี่น้องคนเลี้ยงควายเราหน่อยครับ
ครับ ก็ ฝากฟาร์มพามีเวลนะครับ พอดีก็เป็นเป็นฟาร์มเปิดใหม่ครับ ก็ ไม่ไม่มีควายเยอะเท่าไหร่ก็อยากจะพัฒนา เพราะว่าที่บ้านนี้ก็มีอยู่แค่ฟาร์มสองฟาร์มครับที่เลี้ยงควาย
ครับ
ก็เป็นมือใหม่ครับ
ครับผม
อยากให้ทุกคนมาช่วยอนุรักษ์ควายไทย
ครับ
ครับของของของเราด้วย
ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ
ครับ
พามีเวลนะครับ
ครับผม
ที่กำแพงเพชรนะครับพี่น้อง
ครับ
ถ้าสนใจสอบถามรายละเอียดในฟาร์มนะครับรายละเอียดควายนะครับเดี๋ยว ติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลย
ได้เลยครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตุ๊กมากๆครับที่เปิดฟาร์มให้ได้เราเราได้ชมกันนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ